สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวโปเกมอนนะครับก็มีชื่อว่าอ่า xerneas นะครับผมก็เป็นโปเกมอนอ่ากวาง fairy นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความสามารถของ xerneas เนี่ยนะครับมันมีดีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้นะฮะรับชมคลิปอื่นของเกมนี้ได้นะครับใน playlist Poke Saga นะครับอยู่ที่ใต้คลิปนะฮะท้ายคลิปและก็หน้าช่องนั่นเองก็ไปเลือกดูกันได้เลยนะโอเคนะครับเรามาดูกันนะครับในส่วนของ xerneas นะครับผม โอเคสำหรับ xerneas นะครับก็เป็นโปเกมอนอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นโปเกมอนธาตุ fairy นะครับผม เป็นโปเกมอนฟางธาตุกวางธาตุ fairy นะ เรามาดูในส่วนของ stat โดยรวมมันก่อนนะอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบสี่อันนี้ยังไม่ใช่ร่างแฟตนะครับถ้าร่างแฟตก็จะเก่งกว่านี้นะครับผม โอเค stat ข้างในนะครับก็จะเน้นไปทางนะครับพลังโจมตีนะครับเวทนะหนึ่งร้อยสี่สิบหกเลยนะแล้วก็พลังป้องกันเวทหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็เลือดหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ พลังโจมตีกายภาพหนึ่งร้อยสิบสี่พลังป้องกันกายภาพหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วก็ speed หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะฮะ ในการรีสายฟ้านะครับก็ควรจะรีให้ได้ speed ก่อนนะเพื่อการออก skill นะฮะแล้วก็สายของมันก็คือ Special Attack นะครับ เอ ที เค เนี่ยไม่ต้องล้างก็ได้นะ เนี่ยล้างไม่ต้องล้างก็ได้นะครับล้างให้ติด speed อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าพลังนะครับ ต่อมานิสัยนะครับก็ให้เป็นนิสัยโบราณนะผมแนะนำให้เป็นนิสัยโบราณเพราะว่าเขาเป็นโปเกมอนสายโจมตีนะครับเวทนะ เอ ที เค เนี่ยไม่ต้องเพิ่มลดไปเลยนะครับผมเพราะมันไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่า skill เขาเนี่ยเป็น skill โจมตีพิเศษหมดเลยนะเห็นไหม โอเคถัดไปก็คุณสมบัติพื้นฐานนะผมจะพูดแค่พื้นฐานนั้นนะฮะ อ่าคุณสมบัติพื้นฐานนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่านี่ก็ได้นะครับ speed ก็ได้นะ speed Draconic ก็ได้นะครับโจมตีเถื่อนๆนะ คุณสมบัติที่สองต้องรอปลดก่อนนะครับผม โอเคถัดไปเรามาดูกันนะฮะในส่วนของความสัมพันธ์กันนะฮะในส่วนของ xerneas นะครับก็ ปลดล็อกนะครับชะตาความสัมพันธ์ได้หลายตัวนะครับเริ่มกันที่ตัวแรกเลยเป็นคิบาโกะนะฮะ คิบาโกะเนี่ยให้โจมตีเวทนะ special attack นะครับผม แล้วก็ ในส่วนของอาซิอูสนะครับให้เป็นเลือดนะ แล้วก็เดคิโอซิสนะครับให้โจมตีเวทนะครับผมโจมตีเวทสองตัวเลยนะ แล้วก็ในส่วนของอีวาทอลนะครับก็ให้เป็น speed นั่นเองนะครับผมอืมสุดยอดนะครับผม แล้วก็ปลดพิเศษนะครับใช้กระดิ่งชุดเบลนะฮะก็มีในส่วนของอ่าตัวนี้เลยนะครับ นิมเฟียนะครับซีการ์ดสีเขียวแล้วก็เดนซี่นะจะปลด stat เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับได้ค่อนข้างเยอะนะแถวล่างเนี่ยก็จะเป็นอ่ามีคาเซเลียนะครับมีแชมินมีเซเลบีนะครับ ก็สามารถที่จะปลดกันได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าอ่าดีนะครับผมในส่วนของอาวุธสวมใส่นะครับเรามาพูดถึงอาวุธสวมใส่กันนะครับก็ใส่เป็นอาวุธที่เพิ่มพลังโจมตีธาตุ fairy ก็ได้นะครับธาตุ fairy นะครับดูตรงไหนใช่ไหม นี่ครับมันจะเขียนบอกนะ ผมพาไปดูนะแป๊บนึง เนี่ยครับให้ใส่เป็น magnet ก็ได้แม่เหล็กนะมันจะเพิ่มพลังโจมตีธาตุ fairy เห็นปะแล้วก็ข้างในเนี่ยนะครับ ก็ให้ใส่พวก item ที่มันบวกฮิตก็ได้นะครับเดี๋ยวดู skill มาหน่อยนึง เนี่ยมี skill ติด critical อะไรประมาณนี้นะ ก็ให้ใส่เป็นพวกโจมตีก็ได้นะครับ ใส่แม่เหล็กนะแล้วก็พวกโจมตีนะครับพวกต้านทาน cri ก็ได้นะครับ พวกเพิ่ม cri ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใส่ไปมันทำพลังเก่งขึ้นอีกนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของอาวุธนะ มีอาวุธ stat รู้แล้วใช่ไหมนิสัยนะครับในส่วนของคุณสมบัติอาวุธครบแล้วนะฮะโอเคเราไปดูกันในส่วนของ อ่าความสัมพันธ์ก็รู้แล้วใช่ไหม เราไปดูของ skill กันบ้างดีกว่านะฮะในส่วนของ skill นะฮะ อ่ะเรามาดู skill เก่ากันก่อนนะครับอันนี้ผมเป็นอ่าในส่วนของ xerneas เนี่ยเป็นโปเกมอนที่สามารถที่จะรี skill ได้ด้วยซึ่งผมรีมาแล้วซึ่งรีมาค่อนข้างเก่งอยู่นะฮะ ไปดูพลังเบื้องต้นของเขาก่อนแล้วกันนะครับ passive ของเขาเนี่ยมีชื่อว่าอ่า Fairy Aura นะครับอันนี้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับในการต่อสู้ให้โปเกมอน fairy นะ แล้วก็เพิ่มนะครับความเสียหายให้แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อีกท่าหนึ่งครับก็นะครับเป็นอะไรเนี่ย Ingrain นะครับสลายสภาวะผิดปกตินะครับให้กับเราฝ่ายเราทั้งหมดนะแล้วก็เพิ่มความโกรธ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมีผลสามรอบนะอันนี้มันจะเป็น buff นะครับผมเป็น buff ให้กับทุกคนนะ เริ่มต้นเนี่ยเดิมทีเนี่ย xerneas เนี่ยมันจะเป็นกึ่งตัว buff นะครับผมตัวช่วยเหลือนะ อีกท่าหนึ่งครับก็นะครับเพิ่มนะครับพลังป้องกันกายภาพและเวทนะพลังป้องกันกายภาพเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ป้องกันเวท สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายนะครับ จากการโจมตีนะครับลดความเสียหายจากธาตุมังกร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลสามรอบนะเป็นตัวเป็นตัว support แล้วนะมีท่าโจมตีแค่ท่าเดียวครับก็คือสร้างความเสียหายนะครับธาตุ fairy เท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเลือดของตัวเองนะครับผมส่วน ultimate นะครับก็จะเป็นท่า Moonblast นะครับโจมตีเป็นธาตุ fairy เหมือนกันปะ เป็นธาตุ fairy หมดเลยนะอันนี้จะโจมตีหนึ่งร้อยสามสิบอันนี้โจมตีห้าสิบนะอันนี้ก็เป็นเลือดให้กับตัวเองด้วยนะครับแต่คราวนี้ปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะทำการ อ่ารี skill ได้นะครับ สวิตช์นะฮะจากสาย นะครับ support นะครับสายช่วยเป็นสายโจมตีได้เลยนะครับ ก็มาดูกันที่ท่าแรกก่อนนะครับ เป็น passive นะครับ passive Fairy Aura เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเป็น skill mutation ได้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น Fairy Air นะครับเขาบอกว่าถ้ามี xerneas นะฮะอยู่ในการต่อสู้ครับ จะลดความเสียหายนะครับธาตุเหล็กที่ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ แล้วก็นะครับ ทำให้โปเกมอนฝ่าย Fairy ของเราทั้งหมดนะครับ ทุกครั้งที่ปล่อย skill นะครับ ที่ไม่ใช่ skill ในการโจมตีครับ มีโอกาสสูงนะครับ ที่จะได้นะครับ เคลื่อนที่อีกครั้งหนึ่งก็คือได้โจมตีซ้ำอีกครั้งนึงนั่นเองนะ ถือว่าดีมากๆนะครับ เป็น passive ที่ดีกว่าเดิมนะครับ ผมดีกว่าเดิมนะ อันนี้มันเป็นแค่เพิ่มพลังโจมตีใช่ไหม แต่อันนี้คือมันจะเพิ่มนะครับ ในส่วนของอัตราการขยับนะครับ ก็คือการเคลื่อนที่ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลดนะครับ damage ของธาตุเหล็กได้นะครับ ส่วนอีกท่านี้นะครับ ไอ้ท่า Ingrain เนี่ยนะครับ เดิมทีมันเป็นพวกท่า buff ใช่ไหมสลายสภาวะผิดปกติเพิ่มความโกรธเพิ่มเลือดใช่ไหม มันจะเปลี่ยนเป็นท่าโจมตีนะ มันจะกลายเป็น Ingrain หมู่นะ มันจะกลายเป็น Ingrain นะครับ ที่นะฮะมีพลังโจมตีเป็นสิบนะ จากศูนย์เป็นสิบแล้วก็นะครับ ก็จะมี skill นะครับ สลาย debuff ให้กับทีมเราเหมือนกัน แล้วก็จะเพิ่มความโกรธเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วบอกว่าถ้าโปเกมอนนะครับธาตุ Fairy เรานะครับ ได้รับ buff ความโกรธจะเพิ่มเป็น สอง เท่า โอ้โห ถือว่าดีนะ แต่พอนะครับ อันนี้เป็น skill พิเศษนะ แต่พอเราเปลี่ยน skill เป็น skill mutation นะ มันจะต่างกันนะครับ skill X กับ skill Y skill X เนี่ยจะเป็น skill ผลพิเศษนะครับ skill ผลพิเศษหมายถึงอะไร skill ผลพิเศษเนี่ย มันจะเป็น skill เดิม แต่มีเอฟเฟกต์เพิ่มนะ ถ้ามันอยู่ช่องพลังอัปเกรดหมายถึง skill ชื่อเหมือนเดิม แค่เพิ่มความแรงนะจำไว้เลยนะ พลังอัปเกรดคือเพิ่มความแรงท่าเดิม แต่ถ้าเกิดผลพิเศษหมายถึงท่าเดิมเพิ่มพลังเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็น skill mutation เนี่ยมันจะเปลี่ยนธาตุไปเลยนะครับผม อ่ะยกตัวอย่างเช่นท่า Ingrain เนี่ยเดิมทีมันเป็น buff ใช่ไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นท่าโจมตีเลย กลายเป็น close combat ไปเลยนะ ก็คือสร้างความเสียหายนะครับ skill เนี่ยจะกลายเป็นท่าต่อสู้ไปเลยนะครับ ทุกครั้งนะครับ เมื่อโจมตีนะครับจะดูดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของตัวเองนะครับ damage แรงถึง เจ็ดสิบห้า นะ แล้วก็เพิ่มขึ้นนะครับเป็น แปดสิบ ด้วยนะฮะ มีอยู่ สอง อันนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของท่านะครับ Misty Terrain นะครับ อันนี้จะเพิ่มพลังป้องกันใช่ไหมฮะ ให้กับกลุ่มของเราทั้งหมดนะครับ พอมันเป็นผลพิเศษนะครับ อัปเกรดขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะเพิ่มพลังป้องกันให้กับเรานะครับ ทั้งกายภาพและเวท สาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่มีการแบ่งแยกในส่วนของพลังป้องกันกายภาพป้องกันเวทแล้วนะ มันจะให้เท่ากันทั้งหมดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็นะครับ ดูดความเสียหายก็คือลดความเสียหายในการโจมตีลงเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนเป็นเรื่องของตัวเองเนาะ แล้วก็นะครับเขาบอกว่านะฮะ ลดความเสียหายนะครับจากการโจมตีของเผ่ามังกร Fairy ลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าดีมากๆนะครับ อันนี้คือ skill ผลพิเศษอัปเกรดจากเดิมนะครับผม ต่อมานะครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็น skill mutation เนี่ย อย่างผมเนี่ยเปลี่ยนเป็น skill mutation แล้วนะครับ ผมเซอร์เนียสผมเนี่ยกลายเป็นโปเกมอนโจมตีเป็นสายโจมตีไปเลยนะ นี่ครับมันจะเปลี่ยนเป็นท่านี่ครับ Psyshock นะครับ Psyshock ก็คือจะโจมตีธาตุพลังจิตนะ ติด critical ทุกดอกนะครับ โจมตีหมู่อยู่ที่ สี่สิบ นะ แล้วมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆ สี่สิบห้า ห้าสิบ นั่นเองนะครับผม ถัดไปนะครับ ถ้าโจมตีของเขานะครับ Magic Shine นะครับ ก็โจมตีเป็นธาตุ Fairy ใช่ไหม พอเป็นผลพิเศษเนี่ย มันก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมาคืออ่าสร้างความเสียหายตามเลือดของตัวเอง แปดเปอร์เซ็นต์ นะ จะแรงขึ้นนะ ถ้ายิ่งเลือดเรายิ่งเยอะนะครับ เราก็จะโจมตีแรงนะครับ มันจะเปลี่ยนชื่อเป็นอ่า Dazzling Glam นะครับผม อ่า ต่อมานะครับผม Ultimate ดีกว่า Ultimate เนี่ยนะครับ มันจะเป็น Moon Blast ใช่ไหมโจมตีธาตุ Fairy หนึ่งร้อยสามสิบ โจมตี หนึ่งร้อยสามสิบ ใช่ไหม พอเป็นผลพิเศษปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะเปลี่ยนธาตุนะ เป็น Mega Horn นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นธาตุแมลงไงนะ เออ นะครับ แล้วก็ damage แรงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะ ดูดนะครับ ความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเลือดของตัวเองนะครับผม แล้วก็ครับ skill Mutation นะครับ มันจะเป็น Horn Leech นะครับผม จะเปลี่ยนเป็นธาตุพืชนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหมือนกันนะ ถือว่าดีมากๆนะครับ จากโปเกมอนสาย sup นะฮะ ช่วยเหลือเพื่อนๆเนี่ย กลายเป็นโปเกมอนสายโจมตีซะงั้นนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อดีของ xerneas นะ ถ้ายืนกันกับโปเกมอนอีกตัวหนึ่งนะครับ มันคือตัวนี้นะครับ ถ้ายืนกับทาฟูฟินี่นะครับ ผลของทาฟูฟินี่ท่านี้ครับ Misty Terrain ตัวนี้นะครับ จะอยู่ถึง ห้า turn นะ ถ้าเกิดว่ามี xerneas อยู่ในทีมนะครับ จะกลายเป็น ห้า turn นะ ปกตินะครับโปเกมอน buff ธาตุเนี่ย มันจะอยู่แค่ สาม turn นะ skill ต่างๆเนาะ แต่พอเรามี xerneas ยืนคู่กับทาฟูฟินี่เนี่ย มันจะอยู่ถึง ห้า turn เลยทีเดียว อันนี้คือเป็นความสามารถพิเศษนะครับ ในการยืนคู่กันนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับ skill ก็ได้เรียนรู้กันแล้วนะ อาวุธก็บอกไปแล้วนะครับ ประดับก็ใส่ประดับ basic นะครับ ที่เป็นสีทองไปก่อนได้นะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีนะครับ เพราะประวัติประดับพวกนี้สามารถเลื่อนขั้นไปเรื่อยนะครับ ใส่ให้มันเหมือนกันทั้ง สาม ชิ้นนะ มันจะได้ stat พิเศษอีกเป็นเปอร์เซ็นต์นะ สูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดมีกำลังหน่อยก็ใส่พวกประดับต่างๆได้นะครับ ประดับ Supreme นะครับโฮโอก็ได้นะครับ อ่า Primal ก็ได้หรือ Thunder ก็ได้โฮโอก็ได้นะครับ ได้หมดนะ อันนี้ก็เป็นประดับที่สามารถสวมใส่ได้นั่นเองนะครับ ฝึกก็ให้ฝึกไปเลย ยี่สิบห้า นะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า stat skill พื้นฐานความสามารถของ xerneas นะ ซึ่งถือว่านะครับ ค่อนข้างดีนะครับผม sup ก็ได้ ตีก็แรงนะครับผม ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับ xerneas ต่อมานะครับในส่วนของ xerneas นะครับ มีร่าง Master ด้วยนะครับผม ร่าง Master ก็หาไม่ยากนะ ก็ใช้ฟักทองแลกกิจกรรมก็ได้นะครับผม โอเคสำหรับ xerneas Master นะครับ มีอะไรบ้างล่ะ ไปดู skill กันหน่อยนึงนะครับ xerneas Master นะครับ ก็สำหรับ Fairy Aura นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีนะครับตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็โปเกมอนนะครับธาตุ Fairy ฝ่ายเราทั้งหมดนะครับ จะเพิ่มความเสียหายแรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะทำให้นะครับความเสียหายของ skill Fairy แรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็นะครับ ถ้านี้จะเปลี่ยนเป็นนะครับ Aroma Therapy นะครับ ก็ลดความเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ลดความเสียหายดิลบ debuff ของฝ่ายเราทั้งหมดครับ เพิ่มความโกรธ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟื้นฟูเลือดเนี่ยจะฟื้นฟู แปดเปอร์เซ็นต์ จาก Max เอส พี นะ จริงๆ ถ้า Aroma Therapy เนี่ยมันจะกลายเป็นท่าเดียวกับที่เราทำลาย skill นะ ถ้าเป็นอ่า xerneas ท่าปกติมันจะไม่เพิ่มขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นท่าทำลาย skill จะเพิ่ม เยอะเหมือนกันเลยนะครับ มันจะเป็นอ่าเอฟเฟกต์มันคล้ายๆกับโปเกมอนที่เปลี่ยน skill แล้วนะ แต่นี่มันไม่ต้องเปลี่ยน skill มันก็เปลี่ยนได้เลยนะ เพราะมันเป็นร่าง master นะครับ ถัดไปนะครับเป็น Geomancy นะครับ อันนี้นะครับจะเพิ่มแรงป้องกันนะครับ ทางกายภาพเวทถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ heal นะครับให้กับทั้งทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็นะครับลดความเสียหายนะครับที่รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จากท่ามังกรนะครับผม แล้วเขาบอกว่านะฮะเมื่อ Xerneas Master นะครับเริ่มนะครับ turn ถัดไปนะครับจะเพิ่มแรงโจมตีนะครับกายภาพเวท สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่ม speed ให้กับฝ่ายเรานะครับหนึ่ง turn นั่นเองถือว่าค่อนข้างดีนะครับ กลายเป็นตัว sup อีกหนึ่งครั้งนะกลายเป็นตัว sup อีกหนึ่งครั้งนะถือว่าดีมากๆนะครับผม แล้วก็นะครับอ่าอีกท่าหนึ่งเป็นท่าโจมตี Dancing Glam เลยนะมันกลายเป็นท่า Dancing Glam เลยนะครับสร้างความเสียหายธาตุ Fairy นะครับโจมตีนะครับดูดความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเลือดของตัวเองนะปกติดูด สามสิบ ใช่ไหมห้าสิบ อันนี้เพิ่มมา หนึ่งร้อย นะตี หนึ่งหมื่น ได้เลือด หนึ่งหมื่น ตี หนึ่งแสน ได้เลือด หนึ่งแสน ตี หนึ่งล้าน ได้เลือด หนึ่งล้านนะถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็นะครับ อ่าโดนความเสียหายจากศัตรูเบาลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะใน turn ถัดไปนะครับผม แล้วก็ ultimate เป็น Moon Blast นะครับ Moon Blast เนี่ยนะครับเหมือนกันครับโจมตีเป็นธาตุ Fairy นะครับแล้วก็ดูดความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของตัวเองนะแล้วก็ลดความเสียหายได้รับลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกครั้งที่โจมตีนะครับจะเพิ่มนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ speed ให้กับทีมเรานะครับมีผลสอง turn นะครับผม skill นี้สามารถโจมตีโปเกมอนที่บินอยู่ดำน้ำเจาะดินได้นะ damage แรงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ด้วยกันนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับต่างกับร่างธรรมดาลิบลับเลยนะพอเป็นร่าง master นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับการออก skill กันของตัว xerneas กันนะครับ ก็ xerneas ของผมเนี่ยมันเป็นร่างที่ถูกแก้มาแล้วนะ นี่นะครับไปลองสู้ดูนะครับ อ่าลองดู skill กับคนนี้ก็ได้นะครับให้เห็น skill เฉยๆว่าหน้าตา skill เป็นไงอันนี้เป็น skill ที่ผมทำลายมาแล้วนะเป็น skill X skill Y อะไรพวกนี้แล้วนะ ตีนี่ก่อนนะครับ Fairy ปุ้งโอ้โหแรงมากนะครับ ใส่นี่แล้วก็ตัวธาตุผีตัวนี้อย่าลองใช้ท่าพลังจิตดูตีหมูโอ้โหแรงนะครับ แรงแล้วก็ skill ต่อสู้นะครับเดี๋ยวลองตีใส่ Close Combat อู้แรงมากดูดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของตัวเอง ตุ้มหูได้ ห้าหมื่น แล้วก็ Moonblast นะครับผม เปลี่ยนเลือด ไม่ตีไม่โดน <laughs> ตีใส่ไปเลย ตุ้มเดี๋ยวเรามายืนทีมดีกว่านะฮะ skill หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละนะฮะผม เราถ้าเรามายืนทีมเนี่ยนะครับ ยืนทีมเนี่ยก็ผมก็จะยืนกับทาปูฟินี่นะเป็น Fairy เหมือนกันเนาะ นี่ไม่ได้อัปเกรดเลยนะ Fairy อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวพวกนี้ก็ได้เป็นพวกตระกูลเดนซี่ก็ได้นะนี่ ผมยืนแบบนี้นะครับผมใช้แบบนี้ประจำนะฮะถ้าเป็นทีมเนี้ย เดนซี่นี่ตัวทำลายล้างเลย ตีแรงมากนะครับ เดียนซี่ค่อนข้างตีแรงนะ ถ้าพูดถึงนะครับผม ถ้าเทียบกับ เดียนซี่เนี่ยมันอยู่ทีมหินก็ได้นะ ทีม Fairy ก็ได้นะครับ อยากให้ดู skill ต่างๆนะครับ มาถึงให้ทัพพูนี่เปิด buff ก่อนเลย มันจะอยู่ถึงห้า turn เลยนะ เดียนซี่มาถึงได้โจมตีก่อนเลย อย่าตีธาตุดินใส่ก่อนนะครับ ตีนี้ติด cri ด้วยนะ อุ้ม แล้วก็เปิด buff นะครับผมนี่อยู่ถึงห้า turn เลยนะครับผม อยู่กันยาวๆเนี่ยห้า turn เห็นไหมห้า turn ห้า turn ปกติมันจะเป็นสาม turn นะห้า turn ห้า turn เห็นไหมเถื่อนมากๆนะครับ ออก skill กันได้แล้วนะครับ ออก skill กันเลยอุ้ม เดี๋ยวดูซับเลือด เป็นทีม Fairy ที่เราเล่นกันนะครับ skill น้ำตุ้มตุ้มตุ้ม Close Combat ตุ้ม นี่ไม่ได้อัพพลังอะไรทั้งสิ้นนะ เป็นพลังดิบๆเลย โอเคไปละเหลือไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตุ้มตุ้มตุ้มอันนี้มันใช้ มันยังมี อ่าเขาเรียกว่า มันยังมี buff ของตัวกราดอนอยู่นะ ต้องโจมตีเป็นธาตุอื่นนะครับ โจมตีธาตุน้ำใส่ไม่ได้นะครับ ตี Fairy ใส่ไปเลย ตีดิน แพ้ดิน Stone Edge ใช้ได้นะครับ ถ้าต่อสู้ Close Combat เอี่ยมร้อยไปหนึ่ง โอเค Fairy เปิด buff เปิดโล่ อ่ะ ลงมา อิสดอนลงมา ฟึบ รอมันลงมาก่อนนะครับ ลงมาเสียพวก อ่ะ ลงมาแล้วครับ turn ถัดไป มา ได้เวลาโดนแล้ว ตุ้ม Fairy อือหือ ไม่โดนครับ มันไม่ลงมานะ ลงมาแล้ว มา เรียบร้อย ประมาณนี้นะ การเล่น ทีม Fairy นะ เป็น xerneas นะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์มากนะครับ เพิ่มพลังบูล้างผ่านได้นะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ